สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง herb krittamed อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะซึ่งวันนี้มาในรูปแบบ fashion สุดๆนะคะทุกคนสไตล์ y2k ทัวไรนะคะทุกคนวันนี้จะมารีวิว Camera Sony อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้ออกมานานมากแล้วแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะทุกคนมันยังแบบ ยังน่าเล่นอยู่ไหมนะคะทุกคนค่ะทุกคนว่า ตามประสบการณ์ของเรานะคะทุกคนค่ะเนาะเออก็จะเป็นตัว Sony Nex เจ็ด นะคะทุกคนตัวนี้เลยนะนี่นะนี่นะ มาพร้อมกับเลนส์ เอฟ หนึ่งจุดแปดทับห้าสิบ กันสั่นนะคะทุกคนค่ะมันก็หน้าชัดหลังเบลอกันเป็นแบบว่าสวยๆ portrait กันไปเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะแต่ว่าต้องวงเล็บก่อนนะคะทุกคนรีวิวสไตล์ beauty blogger นะคะแสดงว่าอะไรเราก็จะไม่ได้แบบว่าอิเล็กทรอนิกส์แบบว่า ไอ ที อะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนค่ะก็จะรีวิวตามแบบ beauty blogger ไปตามแบบสไตล์มือใหม่ต้องเรียกว่ามือใหม่อยู่นะคะทุกคนค่ะเออเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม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 กันดีกว่าต้องขอบอกกันว่าตัว Sony Nex เจ็ด เนี่ยก็เป็นแบบว่าเป็นกล้อง Sony ที่เปลี่ยนเลนส์ได้นะคะหรือว่า เอ พี เอส ซี นะคะทุกคนค่ะเนาะเออเนาะก็คือต้องบอกเลยว่ามันชัดมากนะคะทุกคนค่ะสามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้นะคะทุกคนค่ะเนาะนี่นะ มีความแบบกล้องซ้อนกล้องในกล้องอีกทีหนึ่ง <laughs> งงมากแต่บอกเลยว่าเลนส์เนี้ยคือถ่ายหน้าชัดหลังเบลอสวยมากนะคะทุกคนแบบมีความหลังละลายอะไรใดๆเอยเหมียวกรุบจริงๆนะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญนะคะน้องตัวเนี้ยสามารถกดอะไรได้ทุกคนค่ะปึ๊กอุ้ยมีมีระเบิดออกมามีระเบิดออกมามีแฟกซ์ในตัวนะคะแบบช่วงนี้แบบสไตล์ y2k มากๆ y2k ต้องแบบถ่ายรูปเปิดแฟกซ์นะคะทุกคนค่ะมันจะสวยจึ้งมากนะคะทุกคนเออต้องบอกก่อนเลยนะคะทุกคนว่าเมื่อก่อนคือถ่ายรูปแบบฮิตแบบเปิดแฟกซ์มามันแบบมันจะเล่นแบบมีความแบบแฟกเขาเรียกว่ามันจะมีหลายโทนแฟกนะคะทุกคนมันแฟกที่สาดเข้ามาแบบตัวเราใช่ไหมแล้วด้านหลังก็จะมืดไปหมดเลยทุกคนคือเมื่อก่อนจะเป็นโทนนั้นแต่ตอนนี้เลิกฮิตไปแล้วใช่ไหมมันก็กำลังจะกลับมันกำลังจะกลับมาฮิตอีกเออเข้าใจไหมก็แบบเหมาะเลยสามารถ y2k ได้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะและกล้องตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะแบบ flip ขึ้นมาแบบมองได้นะคะทุกคนแบบ flip ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้หรือว่า flip ออกข้างไม่ได้ค่ะคือแบบต้องมีคนถ่ายให้หรือไม่ก็แบบ ก็แบบเออเออไปเลยเออเออไปเลยนะคะทุกคนแบบจึ๊ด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 แบบมองไม่เห็นแบบแบบดาวแบบ feel เหมียวกรุบอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยเออก็จะปะเออแต่ว่าถ้าเกิดเลนส์นี้ถ่ายเองไม่ได้นะ F ถ้าแอบว่า F หนึ่งจุดแปดทับห้าสิบ นี่ก็คือแบบ ยืดสุดแขนก็คือยังยังไม่ได้นะต้องให้คนถ่ายให้นะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบ แบบ portrait นะคะทุกคนฉันเรียกว่าขอเรียกเลนส์ว่าเป็นเลนส์ portrait สำหรับเรานะแบบว่า มันสวยอะทุกคนเออเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเรียกผู้ช่วยของเรามาถ่ายรูปให้ดีกว่านะคะทุกคนว่ามันจะหน้าชัดหลังเบลอละลายขนาดไหนกันเชียวมันจะแบบ มันจะจึ้งขนาดไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะกลับมากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือบอกว่ากล้องตัวเนี้ย สวยมากนะคะทุกคนแล้วเลนเลนน้องนี่คือต้องยกระดับหิ้งนะคะทุกคนก็คือ หนึ่งจุดแปด ห้าสิบ นี่คือสวยมาก คือสวยแบบเวอร์แบบ portrait มากๆถ่ายวิดีโอก็สวยนะคะทุกคนค่ะเนาะบอกเลยว่าปังมากแต่ว่าถ่ายรูปเปิดแฟลชบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะทุกคนค่ะจากน้องตัวนี้แฟลช built-in ในตัวนะคะทุกคนค่ะเนาะบอกเลยว่า ช่วงนี้กำลังฮิตมากยิ่งถ่ายยิ่งสวยเหมือนดารา ว่าบาปว่าบาปบอกเลยว่าปังจริงนะคะน้องแบบ I love it คือ I love มากนะคะทุกคนค่ะเนาะคือปังเกินเรียกได้ว่าปังเกินแต่ต้องบอกว่าระบบโฟกัสของน้องเนี่ยต้องมีความแบบ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะวืบจึ๊กวืบจึ๊กให้เวลาน้อง หนึ่งถึงสอง วินะคะทุกคนในระยะโฟกัสมันต้องแบบกดแช่ใช่ไหมแช่เพื่อโฟกัสใช่ไหมคะทุกคนกดครึ่งชัตเตอร์อ่ะเพื่อโฟกัสใช่ไหมแล้วก็แช่ตึ๊กมันก็แช่กดแช่ปุ๊บก็เป็นอย่างนี้จื๊ดตึ๊กตึ๊กนี่คือโฟกัสได้แล้วกดถ่ายได้เลยโอเคไหมคะทุกคนเข้าใจ feel ไหมมันต้องตึ๊ดตึ๊กนะคะทุกคนหรือว่าใช้แบบโฟกัสแบบเขาเรียกว่านะแสงสีแดงอ่ะทุกคนขอใช้ศัพท์ง่ายๆนะคะทุกคนอันนี้จะช่วยแบบระบบโฟกัสได้ดียิ่งขึ้นนะคะทุกคนแต่ว่าเราขออนุญาตปิดแสงโฟกัสนี้เพราะว่าเนื่องจาก เราสมมุติจากเหตุการณ์จริงเวลาไปข้างนอกนี้นะคะทุกคนแล้วก็คงไม่เปิดนะคะทุกคนเพราะอาจจะแบบรบกวนคนอื่นได้นะคะทุกคนค่ะเนาะ เพราะว่าแบบเราก็ต้องแบบใช้งานจริงให้เหมือนกับจริงที่สุดนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าในสตูดิโออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนแต่เราก็จะปิดไว้แต่ว่าถ้าเกิดมีที่แสงเยอะต้องบอกเลยว่าโฟกัสดีนะคะทุกคนค่ะถ่ายรูปจึ้งถ่ายไฟรอได้ความคมชัดสูงนะคะทุกคนค่ะถึงน้องจะมานานแล้วแต่บอกเลยว่าสเปคน้องเนี่ย ยุคปัจจุบันก็ยังได้นะคะในเรื่องรูปภาพนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าวิดีโอสมัยนี้ต้องอะไรคะระดับช่องของ herb krittamed ต้องระดับ โฟร์ เค อยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะเพื่อความคมชัดนะคะทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดู มาดูกันว่ากล้องตัวเนี้ยวิดีโอถ่ายได้ความคมชัดสูงสุดเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะเนาะ ขนาดวิดีโอนะคะทุกคนรูปแบบไฟล์ที่เราใช้ก็จะเป็น เอ วี ซี เอช ดี ห้าสิบ ไอ หรือว่า ห้าสิบ frame rate ห้าสิบ พี นะคะทุกคนค่ะเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยตั้งค่าการบันทึกนะคะเราจะตั้งแบบสูงสุดเลยคือ ห้าสิบ ไอ นะคะทุกคนค่ะ ยี่สิบสี่ พี อันนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะแต่เราจะไม่ใช้เราจะใช้ที่ ห้าสิบ frame rate ยี่สิบแปด สำหรับตอนนั้นถือว่าเยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะเนาะหรือว่าใช้ที่ ยี่สิบห้า frame rate ก็ได้นะคะทุกคนเนาะในสตูดิโอเราใช้ที่ ยี่สิบห้า frame rate นะคะเพื่ออะไรรู้ไหมคะทุกคนไฟจะได้ไม่กระพริบนะคะทุกคน อ่ะเพราะว่าแสงประเทศไทยเป็นแบบ PAL นะคะทุกคนค่ะเนาะก็ถ้าเกิดเป็น เอ ที เอส ซี ก็จะใช้ สามสิบ พี นะคืออันนี้ไม่มีรูปแบบตายตัวนะคะทุกคนแต่ว่าปรับตามกลยุทธ์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนตามไฟสตูของแต่ละที่นะคะทุกคนแล้วแต่ไฟมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ เออแล้วนี่ถ้า ยี่สิบห้า พี ก็จะได้ ยี่สิบห้า พี ยี่สิบสี่ frame rate ยี่สิบสี่ เมกะบิตนะคะทุกคนค่ะเนาะเออประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้น หน้าจอการตั้งค่าให้ทุกคนดูนะ นี่นะคะทุกคน นี่คือตั้งค่าแบบความแบบ อันนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นไฟล์บอกเลยว่าเรื่องรูปภาพเนี่ยอยู่ที่เลนส์นี่ก็อาจจะเป็นเป็นส่วนหลักเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะหรือว่าใครมีเลนส์ถ่าย portrait แนะนำก็แนะนำก็เข้ามาได้นะคะอีกเลนส์นึงก็จะเป็นอะไรนะสิบแปดสองร้อยนะคะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเรียกได้ว่าเกินตัวไปหน่อยนะคะทุกคนค่ะคือแบบยังไม่ค่อยคล่องก็ขอเอาไว้รีวิวในโอกาสหน้าดีกว่านะคะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะอีกเลนส์นึงก็จะเป็นน้องตัวนี้นะคะทุกคนของราคาค่อนข้างเจ็บแสนสาหัสอยู่นะคะทุกคนค่ะเนาะก็คือเป็นตัวอะไร สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม สิบแปดทับสองร้อย นะคะที่บอกไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็น มีการสั่นด้วยนะคะทุกคนค่ะก็คือแบบว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเอ้ยขออนุญาตขึ้นภาพให้ทุกคนดูก่อนนะคะเออก่อนที่จะกลากลากันไป นี่คือเป็นภาพทั้งหมดเลยนะคะทุกคนและภาพที่ perfect เนี่ยเหมือนดาราแบบแบบจึ้งแบบแชะเข้ามาเลยนะคะทุกคนสวยมากเวอร์นะคะทุกคนค่ะคือว่าสวยมากเวอร์นะคะทุกคนเออพูดถึงเรื่องเลนส์นะคะทุกคนค่ะแล้วแนะนำให้ซื้อเป็นเลนส์ของ Sony นะคะทุกคนค่ะเนาะก็คือเราใช้ของค่ายไหนก็ใช้เลนส์ค่ายนั้นนะความรู้สึกส่วนตัวนะคะทุกคนค่ะมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เออความรู้สึกส่วนตัวฉันคิดว่าถ้าเราใช้กล้อง Sony ใช่ไหมแล้วเราใช้เลนส์ Sony ใช่ไหมระบบแบบว่าระบบการทำงาน auto focus อะไรเงี้ยมันจะแบบ ไปด้วยกันได้เออเข้าใจ feel ไหมเออฉันก็แบบใช้ขั้นตอนแบบนี้เออเข้าใจ feel ไหมทุกคน นะคะทุกคนค่ะเนาะนี่แบบคำแนะนำส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะคะแบบว่าเล็กๆน้อยๆเนาะ เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะใครอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมของกล้องภาพแบบไหนโทนไหน mood ไหนไปถ่ายข้างนอกอะไรเงี้ย outdoor อะไรเงี้ยนะคะทุกคนค่ะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนหรืออยากทำคลิปรีวิวกล้องสอนใช้กล้องของ Sony Nex เจ็ด อะไรเงี้ย พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะเราพร้อมที่จะทำให้ทุกคนดูเลยนะแต่บอกเลยว่าสวยมากตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ปังมากสวยมาก สวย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 แบบ savvy savvy very savvy hello thank you hello hello thank you.